ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พอ จะไม่มีวันพอเพียง ระดับน้ำเจ้าพระยาคงสูงกว่าตอนพ่อนั่งมองเมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของปวงไทยที่ไหลหลากมา อิจฉาสวรรค์ได้พ่อนั้นกลับคืนฟากฟ้าพ่อได้พักจริงๆสักครา หลับตาห่างไกลกังวล อีกกี่เช้าที่คนไทยยังร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกันความโศกเศร้าทอดเงายาวนานเหมือนจะไม่มีวันผ่านพ้น ต่างชาติแปลกใจแต่คนไทยซึ่งในเหตุผลแผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปีหากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา คล้องกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดีที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไปเมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย
โรงเรียนวัดชะแล้ ขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนวัดชะแล้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลชะแล้ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โรงเรียนวัดชะแล้ ภายใต้การดำเนินงานของท่านคณิษฐาจันทรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชะแล้ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการส่งเสริม และพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนและคนในชุมชน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรพอเพียง รายงานสรุปผลการดำเนินงาน การประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ตามเกณฑ์ก้าวหน้า สาม ด้าน แปด องค์ประกอบ สี่สิบ ระดับคุณภาพ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร นางคณิษฐาจันทรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัชแล เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง เชิงประจักษ์ มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา งานทั้งสี่ด้าน อย่างเป็นเหตุ เป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตนและภูมิหลัง รวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา อย่างมั่นคง ยั่งยืน ทั้งยังเป็นผู้นำในการเผยแพร่ ขยายผล สู่หน่วยงานสถานศึกษา สู่สังคมภายนอก องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ครู โรงเรียนวัชแล มีครูจำนวน สิบสาม คน ครูมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถอธิบาย และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ครูได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ในชั่วโมงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ จากการดำเนินงานครั้งนี้ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกยูนปรีชาติวงศ์ครูโรงเรียนวัดชะแลนะคะ ซึ่งเป็นครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะคะ รับมอบหมายสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในการจัดกิจกรรมเรียนรู้นะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้บูรณาการหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากับการเรียนการสอนนะคะ อย่างยกตัวอย่างในการสอนกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ดิฉันก็ได้บูรณาการในหน่วยของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ได้มีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มกันออกไปสำรวจโรงเรียนและก็รอบๆโรงเรียนนะคะ
ไม่เพียงเท่านี้ คณะครูยังน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในครอบครัว ครูยังนำความรู้มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา ครูแกนนำนำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการถอดบทเรียนของตนมาจัดทำเป็นสื่อขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา และนำนักเรียนแกนนำเข้าร่วมถอดบทเรียนกับโรงเรียนเครือข่าย องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียน โรงเรียนวัดชะแล มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน มีนักเรียนแกนนำเพื่อดำเนินงานจำนวน สามสิบหก คน นักเรียนโรงเรียนวัดชะแล มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะเห็นได้จากการปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนมีการปลูกผักทานเอง นักเรียนได้นำผลิตภัณฑ์ที่ทำเองมาจำหน่ายในงานเปิดบ้านวิชาการของโรงเรียน และยังได้เข้าร่วมค่ายทักษะวิชาการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัชแล จากการทำกิจกรรมดังกล่าว ทำให้นักเรียนสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และขยายผลสู่ครอบครัวได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิตานาวเดช หนูจะมาเล่าเกี่ยวกับการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ในช่วงปิดเทอมหนูได้ไปบ้านย่าที่บ้านย่าของหนูมีสวนยาง และบริเวณสวนยางมีการปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาดุก เพื่อนำมาทำอาหาร และนำไปแบ่งเพื่อนบ้านบางส่วน แล้วก็นำไปขาย เพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัว นี่คือการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประกอบที่ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ และรับทราบการดำเนินงาน การจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการเข้าร่วมการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาโดยในการประชุมมีการนำเสนอแผนงาน โครงการ และให้ความเห็นชอบการจัดกิจกรรม เกี่ยวกับการดำเนินงาน ในด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โครงงานต่างๆของสถานศึกษา สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ยังมีความสนใจ มีส่วนร่วม และศรัทธาในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการเข้าร่วมพัฒนาโรงเรียนวัชเลให้มีความพร้อม ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีผู้รับผิดชอบ การใช้ ปรับปรุง ดูแล รักษา อาคารสถานที่ และการจัดการสภาพแวดล้อม สำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนวัชแล้มีฐานการเรียนรู้จำนวน สิบสอง ฐานการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ สืบสานศาสตร์พระราชา สอง ฐานการเรียนรู้ ปั้นเด็กเก่งด้วยโครงงานฐานวิจัย สาม ฐานการเรียนรู้ลูกเสือจิตอาสา สี่ ฐานการเรียนรู้ดอกไม้จันทร์ ห้า ฐานการเรียนรู้ขนม หก ฐานการเรียนรู้สวนพอเพียง ฐานการเรียนรู้ปลาดุก แปด ฐานการเรียนรู้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เก้า ฐานการเรียนรู้ปราดเปรื่องเรื่องสมุนไพร สิบ ฐานการเรียนรู้เห็ดนางฟ้า สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้ผักยกแคร่ และ สิบสอง ฐานการเรียนรู้เมล็ดมหัศจรรย์ แต่ละฐานจะมีวิทยากรรับผิดชอบที่สามารถอธิบายความได้อย่างถูกต้อง มีแผนการจัดการเรียนรู้ประจำฐานที่ถูกต้องและชัดเจน ด้านที่สาม ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีเครือข่ายการเรียนรู้อยู่ด้วยกันเจ็ดแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการ เพื่อรองรับการเข้ามาดูงานของสถานศึกษาอื่น และนำครูและนักเรียนไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาหรือเครือข่ายหรือโรงเรียนใกล้เคียง โดยการจัดทำเป็นคำสั่งการดำเนินงานที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม บุคลากรที่ได้รับการแต่งตั้งมีความเหมาะสม องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนวัชแล้มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ และได้ประสานความร่วมมือเพื่อขอรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้มีการบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ จนได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัชแล้ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคนในประเทศชาติ ให้เป็นคนดี ดำรงตนอยู่ในความพอเพียงอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ
ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พอ จะไม่มีวันพอเพียง